โอ้แต่ก่อนนะครับเจ้าลุงก็เป็นคนที่เนี่ยเกิดที่เนี่ยนะ ก่อนที่ยังไม่มีเขื่อนนะโอ้โหเป็นที่กันดารนะแถวเนี้ย ไม่มีใครอยากเข้ามาหรอก เข้ามาแล้วออกไปแล้วตายเป็นไข้มาลาเรียเขาเรียกไข้ป่า แต่ทีนี้การเป็นอยู่อะไรเนี่ยโอ้ยแสนจะลำบากนะ ทำนานี่ก็ฤดูน้ำฤดูฝนน่ะน้ำท่วม พอฤดูแล้งน้ำจะกินก็ไม่มี เนี่ยทำกันมาไปไปมามาโอ้โหความจนมันเข้ามานะเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับทางด้าน การเกษตรเนี่ยทำนาทำสวนทำไร่ไม่ได้ผลหรอก เพราะว่าภัยธรรมชาติมันเยอะ จนกระทั่งในหลวงพระองค์ท่านน่ะ เสด็จมา เห็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านประชาชนน่ะยากจน โอ้ย เสื้อผ้าจะนุ่งก็ไม่มีอ่ะ โอ้อยากดูรูปลุงสมัยแต่ก่อนนะแต่ก่อนที่ยังไม่มีเขื่อน ไปดูได้เลยอยู่ในซองยาทำใจอ่ะเหมือนกับเปียบเลยอ่ะแต่มันกุมข้างเดียวนะซองยาทำใจอ่ะ ลุงเนี่ยกุมสองข้างเลยลูกหลายคนแล้วก็เรียนสูงๆก็ใช้เงินเยอะใช่ไหมพอในหลวงพระองค์ท่านมาสร้างเขื่อนแล้วโอ้ยเหมือนสวรรค์มาโปรดเลยอ่ะ
เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากที่เกิดกับประชาชนชาวนครนายก และจังหวัดใกล้เคียง เขื่อนขุนด่านปราการชลแห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวรวมทั้งสิ้น 2,593 เมตร มีความสูง 93 เมตร อ่างเก็บน้ำมีความจุ 224 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อช่วยให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ในการทำเกษตรกรรม การอุปโภคบริโภค แก้ปัญหาดินเปรี้ยว เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา และบรรเทาอุทกภัย นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายกอีกด้วย
พระองค์ท่านคิดได้ยังไงอ่ะอย่างว่ามีน้ำสักอย่างสบายไป108นะครับแล้วก็มาทำนาทำสวนทำไร่เขามีรายได้เข้ามาเขามาเที่ยวชมเขื่อนด้วยอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยบ้านลุงเนี่ยตอบเนี่ย ผลหมากรากไม้ออกมาไม่ต้องเอาไปขายไหนเลยขายอยู่ที่เนี่ยเขาจัดทัวร์จัดอะไรมาดู เสร็จแล้วก็มาซื้อของ ลุงหรือว่าชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขามาขอขายของด้วยนะเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ มันต้องมีนาสมัยแต่ก่อนเนี่ยจะมาสร้างชาวบ้านต่อต้านนะลุงเนี่ยคนหนึ่งลุงบอกให้สร้างเลยบอกให้สร้างเลยแต่ชาวบ้านเขากลัวจะมีมลพิษอะไรเนี่ยทำให้เสียหายอะไรเนี่ยเกิดมาช็อตลงน้ำปลาตายอะไรไม่รู้นะเขาต่อต้านลุงก็ไปคอยพูดกับเขาบอกให้เขาสร้างเถอะเพราะว่า ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของจำเป็นที่เราจะต้องใช้นะครับแต่ก่อนโอ้โห ดับบ่อยนะไฟฟ้าเนี่ย พอโน่นน่ะฟ้าแลบอยู่ปากใต้โน่นน่ะไฟที่นี่ดับแล้วอ่ะ
คณะรัฐมนตรีมีนโยบายส่งเสริมให้มีการผลิตไฟฟ้าท้ายเขื่อนชลประทาน เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2546 ซึ่งเป็นการบูรณาการของการบริหารจัดการน้ำเพื่อชลประทานให้ได้ประโยชน์สูงสุด เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับระบบไฟฟ้าในเขตอำเภอและเขตใกล้เคียง โดยคำนึงถึงประชาชนในเขตพื้นที่โครงการยังคงได้รับน้ำเพื่อการชลประทานในปริมาณที่เท่าเดิม เพียงแค่น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ นำมาผ่านกังหันที่ต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้หมุน หลักการง่ายๆเพียงเท่านี้ก็สามารถผลิตไฟฟ้าให้แก่ชุมชนได้ กว่า 28 ล้านหน่วยต่อปี คือปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้าที่ได้จากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ โดยมีกำลังการผลิตสูงสุดถึง 10 เมกะวัตต์ ซึ่งสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับครัวเรือนได้กว่า 20,000 ครัวเรือน ช่วยประหยัดการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศได้ถึง 7 ล้านลิตรต่อปี ลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกร้อนได้ถึง 17,000 ตันต่อปี เป็นการช่วยอนุรักษ์โลก นอกจากนี้ยังมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ชุมชนรอบโรงไฟฟ้าอีกด้วย
ดินน้ำลมไฟอันนี้มันเป็นของคู่นะมันเป็นธาตุสี่อย่างอะไรเนี่ยพอมีโรงไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าก็ไม่ดับไฟก็ไม่ตกนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าลุงก็ไม่เสียนะครับพัดลมตู้เย็นปั๊มน้ำอะไรเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีอายุการใช้งานได้ดีขึ้นครับแต่ก่อนเสียบ่อยครับเดี๋ยวไหม้บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับโดยมากมันจะไหม้อะครับ เนี่ยทำให้เพิ่มรายจ่ายโดยใช่เหตุนะครับพอสร้างเขื่อนไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ ทำให้เครื่องไฟฟ้าลุงไม่เสียเสร็จแล้วนะทางเจ้าหน้าที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอันเนี้ยเขาก็จะมีทุนมีอะไรให้เด็กเรียนนะเพราะว่ารายได้จากการขายกระแสไฟฟ้าไปเนี่ยเสร็จแล้วก็เอามา ช่วย ชาวบ้านหรือว่าในท้องถิ่นเนี่ยมีความเจริญขึ้น
เมื่อมีเขื่อนไว้คอยจัดการน้ำทำให้มีน้ำได้ใช้ตลอดทั้งปี และในวันนี้มีโรงไฟฟ้าทำให้ลุงไสวและชุมชนมีพลังงานไฟฟ้าได้ใช้ตลอดไปเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการจัดตั้งโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาชุมชนรอบโรงไฟฟ้าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
การประกอบอาชีพมันก็ดีนะรายจ่ายก็ลดน้อยถอยลงมีรายรับเพิ่มเข้ามาก็ประกอบอาชีพอะไรก็มีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาทำให้ชุมชนเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับโฮมสเตย์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีการล่องแก่งมีการนวดแผนไทยอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ทำให้การเป็นอยู่ของชุมชนเนี่ยดีขึ้นครับเพราะว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีกระแสไฟฟ้าเนี่ย จะไม่ค่อยราบรื่นนะครับอันนี้ครับถ้าที่ไหนนะครับที่จะมีการสร้าง เครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าโดยใช้กระแสน้ำเนี่ยนะครับ ให้เขาสร้างไปเถอะครับมันไม่มีมลพิษอะไรหรอกครับ นี่เขามีการป้องกันบางคนกลัว ไฟมันจะช็อตลงไปในน้ำแล้วไปช็อตปลาอะไรต่างๆตายอะไรเนี่ยมันเป็นไปได้ยากครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เขามีความชำนาญในด้านนี้ ในหลวงพระองค์ท่านมาสร้างเขื่อนให้เราต้องใช้ ให้คุ้มค่านะครับไม่ใช่ว่า ต้องช่วยกันประหยัด ไหนๆน้ำที่เราจะปล่อยออกไปเนี่ยเอาไปทำ นาทำสวนทำไร่หรือว่าไปไล่น้ำเค็มอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ปล่อยออกไปถ้าหากว่าเราเอาไปผ่านใบพัดเนี่ยมันหมุนเป็นกระแสไฟฟ้าออกมาเนี่ยมันได้ประโยชน์ขึ้นมาอีก
การมีโรงไฟฟ้าทำให้ไฟฟ้าที่บ้านลุงไสวไม่ตกไม่ดับอีกต่อไป ส่วนวิถีชีวิตของคนในชุมชนก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น กฟผ.เองยังได้ใส่ใจดูแลชุมชนอยู่ตลอดเวลา โดยมีการตรวจวัดด้านสิ่งแวดล้อมรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางน้ำ ทางอากาศ และทางเสียง ซึ่งที่ผ่านมาในทุกๆด้านอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้ ความมุ่งมั่นในการใช้พลังน้ำจากท้ายเขื่อนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการอยู่ร่วมกับชุมชน และช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม จากหลากหลายโครงการที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่ สิ่งเหล่านี้จึงทำให้มั่นใจได้ว่า โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำท้ายเขื่อนชลประทาน จะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กฟผ.จะได้นำประสบการณ์ที่สั่งสมเป็นเวลานาน มาสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชุมชน และเพื่อทุกชีวิตได้ใช้พลังจากสายน้ำอย่างปลอดภัย